สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ อยู่กับผมนายไอซ์นะครับ แล้วก็กล่องใบนี้ กล่องใบนี้เป็นกล่องการ์ดจอ นะครับ อยู่กับผม อยู่กับกล่องการ์ดจอ อยู่กับ Overclock Zone TV ด้านหลังคือฉาก 6 จอ แต่ไม่ใช่ 6 จอที่ห้องเดิมนะครับ เป็น 6 จอแบบ 6 จอนะครับ การ์ดตัวนี้ครับ เป็นการ์ด ที่หลายๆคนเข้าใจกันว่าเป็นการ์ดที่ใช้ทำงานโดยเฉพาะ แต่จริงๆแล้วนั้นมันทำได้มากกว่านั้นและมันเป็นได้มากกว่านั้นครับ การ์ดตัวนี้คือ Sapphire AMD FirePro W8000 ความใหญ่ของมัน ความอลังการของมัน ความน่าสนใจของมัน ผมเองก็ยังไม่ทราบครับ เราต้องมาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกัน ตัวการ์ดจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง สีสันอะไรยังไง bundle อะไรมาให้บ้าง มาดูกัน แน่นอนครับ รายละเอียดบนตัวกล่องเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่เว็บเราครับ ไม่ทำการรีวิวตัวกล่องอยู่แล้ว เพราะเราก็ยังคิดอยู่ว่าประโยชน์จากการรีวิวตัวกล่องเนี่ย คืออะไร แต่หลายคนอยากจะเห็นตัวการ์ดมากกว่า ตัวการ์ดทำอะไรได้บ้าง ประสิทธิภาพคร่าวๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะว่ากัน ตัวการ์ดวางไว้ก่อน ด้านในครับ กล่องหรือว่าอุปกรณ์ที่ bundle มาให้อยู่ในนี้ มาดูกันเลย อย่างแรกครับ แผ่น DVD Software Driver ครับ คู่มือในการติดตั้งแล้วก็ใช้งาน 1 เล่ม โบรชัวร์ครับ Sapphire PGS Professional Graphics Solution บอกรายละเอียดต่างๆ ว่ารุ่นไหน อยู่ใน segment ไหน Crossfire Pro สีของมันครับเป็นสีดำมีโลโก้บอกไว้ด้วยว่าเป็น ATI FirePro Graphics Crossfire Pro สุดท้ายครับ เป็นอะแดปเตอร์หรือว่าสายแปลงจากพอร์ต DP นะครับ หรือว่า Display Port เป็น Active DVI ให้มา 2 เส้นนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ Bundle ในส่วนของตัวการ์ด ห่อหุ้มมาด้วยถุงกันไฟฟ้าสถิต มีโฟมแป๊กๆบีบได้ไหม2อัน บอกได้เลยครับว่าอลัง ด้านหน้าครับชัดเจนเลยกับสีสันที่บ่งบอกถึงความเป็น AMD อย่างแท้จริง โลโก้ FirePro Graphics W8000 คือชื่อรุ่นนะครับแถบพลาสติกสีแดงตรงกลางนี้นะครับมีการเซาะร่องแล้วก็บอกด้วยว่าเป็น FirePro พัดลมเป็นแบบ blower ใบพัดสีแดงดันลมออกทางด้านหลังของตัวการ์ดเป็น auto ก็ได้นะครับปรับเองก็ได้ ก็แล้วแต่ความต้องการความถนัด ด้านข้างของตัวการ์ดครับแน่นอนชัดเจนเลยว่า พื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยต้องใช้2สล็อตด้านซ้ายสุดครับ interface ในการทำการเชื่อมต่อแบบ Crossfire นะครับ เป็นแบบ Crossfire Pro นะครับสำหรับ W8000 ตัวนี้ ดูกันสักนิดหนึ่งการ์ดตัวนี้นะครับความยาวของมันเนี่ย PCB เต็มใบยาวเท่ากับชุดระบายความร้อนเลยสีแดงๆแผ่นบางๆตรงนี้ ทางด้านขวาสุดครับเห็นปลั๊กแปลกๆนะครับทางด้านในนี้ เขาเรียกว่า Genlock Frame Lock Port นะครับต่อกับอุปกรณ์ component ต่างๆที่เอาไว้ใช้ถ่ายทำรายการก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกจอ HD TV ต่างๆนะครับปลั๊กนี้ครับ และถ้าทำการสังเกตดีๆเนี่ยด้านข้างของชุดระบายความร้อนเนี่ย จริงๆแล้ว ชิ้นหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมเพื่อทำการดามเพื่อรับน้ำหนักตัวการ์ดเอาไว้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบพลาสติกนะครับ ในด้านท้ายของตัวการ์ดครับ เป็นตรงนี้เลยปลั๊ก2ตัวนี้ เอาไว้เสียบกับ power supply นั่นเองนะครับเป็นแบบ 6 pin PCI Express 2 หัว จริงๆแล้วการ์ดตัวนี้กินไฟไม่เยอะครับ max อยู่ที่ 225 วัตต์เท่านั้นเองสำหรับการ์ดจอตัวนี้ ทางด้านหลังตัวการ์ดนะครับมีแผ่นอลูมิเนียมสีดำทำการแปะเอาไว้จริงๆแล้วเนี่ย เน้นในเรื่องของการระบายความร้อนให้กับเม็ดแรม แล้วก็ถ่ายเทความร้อนด้วยในระดับหนึ่งพร้อมกับเหล็กดามตรงนี้ครับยึดเอาไว้4มุมหลัง GPU เพื่อที่จะรับน้ำหนักกับตัว GPU แล้วก็ชุดระบายความร้อนนั่นเอง อีกจุดหนึ่งครับ interface ในการเชื่อมต่อกับ PCI Express นะครับ W Series เนี่ยจะเป็น Gen 3 แล้วสำหรับ PCI Express 3.0 แต่ V Series นะครับจะเป็น 2.0 อยู่ มาดูด้านหลังตัวการ์ดกันบ้าง ในส่วนของการเชื่อมต่อออกสู่หน้าจอต่างๆนะครับ4 พอร์ตด้านล่างครับเป็น DP หรือว่า Display Port เวอร์ชัน1.2 หมดแล้ว ด้านบนตรงนี้นะครับ พอร์ต Stereoscopic 3 pin นะครับผมเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทางด้าน 3D ต่างๆสำหรับคนใช้งานตัดต่อ นี่ครับ ช่องสำหรับระบายความร้อนออกมาจากพัดลม blower เป็นยังไงครับ หน้าตาของตัว W8000 จริงๆแล้วเนี่ย เราได้เคยทำการรีวิวตัว W5000 ไปแล้ว สเปคพื้นฐานเนี่ยมันคล้ายๆกัน แต่ W8000 ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่า โตกว่า แน่นอนครับ มันต้องแรงกว่า โครงสร้างต่างๆ เหนือกว่า W8000 ตัวนี้ครับ มีแรมหรือว่าหน่วยความจำขนาด4 GB DDR5 Interface 256 บิต Bandwidth 176 GB สิ่งที่ support ครับ DirectX 11.1 OpenGL 4.2 OpenCL 1.2 แล้วก็ Shader Model 5.0 เป็นไงครับ ผมท่องมา 2 วัน ได้แค่นี้ก็บุญโขแล้ว เอาเป็นว่า เรื่องงานเรื่องการใช้งานของมันจริงๆ ผมว่าหลายๆ คนทราบกันดีอยู่แล้วว่า การระดับนี้ทำงานด้านไหนได้บ้าง ซอฟต์แวร์อะไรได้บ้าง แอปพลิเคชันตัวไหนได้บ้าง รองรับอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูมุมอีกมุมหนึ่งของ W8000 ตัวนี้ แน่นอนครับ เราไม่ทำการตัดต่อโชว์แน่นอน เพราะตรงนี้ไม่มีใครเป็นเลย เดี๋ยวเรามาเล่นเกมโชว์ เราจะลองกันดูว่าการ์ดตัวนี้เล่นเกมได้ไหม คลายข้อข้องใจกันไปเลย เดี๋ยวผมเตรียม test bed ไว้แล้ว ประกอบลงไปครับ เดี๋ยวจะว่าทีว่า test bed ตัวนี้สเปคเป็นอะไรบ้าง ไปเลย สำหรับ System หรือว่า Test Bed ของเรานะครับ วันนี้ CPU เป็น i7 3770K ความเร็วเท่าเดิมนะครับ ปกติเลย เมนบอร์ดครับ เป็น ASRock Fatality Gaming Gear RAM ครับ 32 GB จากทาง HyperX Blue นะครับผม Hard Disk ครับ 120 GB 2 ตัวนะครับ Kingston SSD 200V นะครับ Power Supply ครับ Cooler Master แค่ 650 วัตต์เท่านั้น แล้วก็คีย์บอร์ดเมาส์เป็น Gaming Gear จากทาง G-View สุดท้ายก็คือพระเอกของเราเลยตัวนี้ Sapphire AMD FirePro W8000 เสียบไปเลย ดูครับดูให้มันตรง เล็งประคองเข้าไปครับ ค่อยๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมครับ ไม่เสียบนี่ตีดแน่นอนครับ เปิดไม่ติดแน่นอนครับ สำหรับปลั๊กไฟเลี้ยง 6 pin PCIe 2 ปลั๊กเอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำการประกอบชุด Test Bed กับตัวการ์ด W8000 เข้าด้วยกันแล้วเนี่ย จะให้ตัวผมมานั่งเล่นเกมโชว์ก็ใช่เรื่อง เพราะถ้าผมอยากจะมาเล่นเกมโชว์จริงเนี่ย ผมไป Workpoint แล้ว มีน้องคนหนึ่งครับ ส่งโปรไฟล์เข้ามาหากับเรานะครับ บอกว่าตัวน้องเขาเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของพี่ต้าหรือว่าคุณศักรินดวงจันโชติผู้บริหารของทาง Devas Natural นั่นเองนะครับ น้องคนนี้ครับเขามีชื่อว่า น้องศักริน ดาวร้าย เฮ้ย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 
ครับก็สวัสดีชาว OverclockZone ผม นพพล1412 ที่เล่นอยู่ในเว็บบอร์ดครับ ก็ฝากตัวด้วย
นะครับ ก็ข้างหลังเราคืออะไรครับน้อง
ก็อันนี้เป็นวิดีโอ 4K นะครับ
ครับผม
ของทาง YouTube
คือต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังของเราเนี่ยเป็นจอแบบ Full HD 4 ตัวเขาเรียกว่า
Quad
Quad Full HD
Full HD
ความละเอียดเท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้ผมจำมาเป๊ะมากเลยครับโดยมีความละเอียดอยู่ที่
ครับ
3840 คูณ 2160 ครับ
อันนี้เขาเรียกโป๊ะครับไม่ใช่เป๊ะนะครับ ก็ ถ้าจะจำอย่างนี้ก็ ต้องโดนอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวน้องครับเขาจะมาทำหน้าที่ เล่นเกมแล้วก็ทดสอบแล้วผมจะถามเขาว่าความรู้สึกกับจอ 4K เป็นยังไงนะครับอ่ะตอนนี้กำลังเข้าเกม Crysis
ครับ
นะครับตัวเกมโชว์แบบ Quad Full HD ตั้งแต่ intro เลย เดี๋ยวรอ setting กันให้คนดูเขาชัดๆเลย
ได้ครับ
มาเลยครับ Option Graphic บรรทัดบนสุด
ก็เล่นกันที่ความละเอียด 3840 คูณ 2160 เลย
ครับผมบรรทัดต่อมา Full Screen
ก็ Full Screen
โอเคตรงนี้เราจะเปิดไหมครับ
ก็ปิดไว้ก่อน
โอเค
ตรงในส่วนนี้เราก็ปรับเป็น High ไปเลย
ครับผม
System Spec
ครับผม
เราก็ปรับเป็น High ไว้
โอเค เท่านี้
โดย
ครับ
ครับ
Apply ไป
แล้วก็มาดู Advanced Setting อีกหน้าหนึ่ง
โอเค
เราก็จะเล่นตั้งสูงสุดกันเลย แต่เรามาลบรอยหยักกันตรงนี้ 16x กันไปเลยจากเกม
16x
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เล่นเลยครับ
ครับผม
รอดู
เดี๋ยวผมก็จะลองไปยิงดูเป็นสักฉากสองฉากดูแล้วกันนะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณน้องความรู้สึกว่าเล่นเกมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็มันใช้ได้เลยครับ ก็ลื่นพอสมควรอยู่ในระดับที่รับได้เล่นได้
แล้วรู้สึกยังไงครับที่ มีขอบจอตรงนี้เป็นเป้าเวลายิง
ก็เป้าใหญ่ดีเหมือนกันครับ
เพราะมันคือตรงกลางพอดี
ใช่ครับ ก็โอเคครับ ถือว่าเล่นได้ครับ พักผ่อนก็มาเล่นเกมสบายเลย
คือแน่นอนอ่ะคนใช้การ์ดระดับนี้ นะครับอาจจะมี feel ที่เฮ้ย เหนื่อย อยากพักสายตาด้วยการเล่นเกมบ้าง ก็นี่ครับเกมโหดๆอย่าง Crysis 3 ก็เล่นได้ ก็คลายข้อสงสัยแถมมันยังเล่นที่ความละเอียดแบบ 4K แบบ basic หรือว่า Quad Full HD นั่นเอง ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับมันไม่น่าจะต้องถามกันแล้วว่าเฮ้ย การ์ดราคาแบบนี้ ที่เป็นการ์ดทำงานแบบ 3D 2D อะไรก็แล้วแต่จะเล่นเกมได้ไหม นี่ครับลองให้ดูกันจริงๆว่าเล่นได้ ก็ถือว่าคลายข้อสงสัยไปได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบถามมาว่าการ์ดจอทำงานแบบนี้ จะเอามาเล่นเกมหนักๆได้ไหมคำตอบก็คือว่าได้นะครับ แล้วได้ที่ความละเอียดแบบ Basic 4K หรือว่า Quad Full HD ด้วย ซึ่งแน่นอนแหละครับหลายๆคนใช้จอความละเอียดที่ 1920 x 1080 หรือว่า Full HD ผมเชื่อเลยแหละลื่นกว่านี้แน่นอนแน่
ถ้าจอเดียวผมว่าเล่นสบาย
ๆใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าจอเดียว 1920 x 1080 เนี่ย เต็มกราฟครับลื่นปืดลื่นปืด ปืดปืด ปืดปืด โอเค เราเล่นให้ดูจิ๊บจิ๊บบางๆเบาๆว่าตัว W8000 เล่นกับเกม Crysis ที่มีความละเอียดของจอที่ Basic 4K ได้สบายๆอ่ะสรุปสักนิดนึงครับสักนิดนึงเป็นไงบ้าง
ก็ ว่าโอเคนะครับทำงานเสร็จมาเล่นเกมก็สบายเลยไม่จำเป็นว่าเราต้องมี2การ์ด
ครับ
ซื้อการเล่นเกมมาการทำงานมาต้องมานั่งสลับการ์ดเล่นเราสามารถใช้ W8000 เล่นได้สบายๆเลย
ครับ วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockzoneTV ต้องขอบคุณทางบริษัท Devas Natural ครับที่ได้ส่งการ์ดจอ AMD FirePro W8000 ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวกันแบบสั้นๆ ในส่วนการทดสอบครับน้องนพพล 142
ครับ ก็เดี๋ยวจะไปเป็นคนทดสอบเอง จะจัดหนักจัดเต็มกันขนาดไหนก็รออ่านกันในเว็บ OverclockZone
ครับผมในส่วนการรีวิวนั่นเอง
ครับผม
ครับน้องเขาจะทำเอง วันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน
ครับ
แล้วพบกันใหม่เทปถัดไปติดตามครับเราจะมีอะไรให้ได้รับชมกันสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดี